ได้ลุ้นเปล่านะครับรอบนี้เอาแล้วนะฮะเข้าตัวที่สามแล้วด้วยนะครับผมมีลุ้นนะเหลือแค่สี่ฟรี เอาแล้วนะครับนะเอาแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมา มาดีครับผมเก้าสิบหกบาท คูณสามตัวแล้วตัวที่สี่มาด้วยโอ้โหดอกนี้จังๆดอกนี้จังๆ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้เราก็ได้กลับมาอยู่ที่หน้าเกมนะครับผม The Dog House นั่นเองนะครับหรือบ้านหมาของค่าย พี พี นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับนะวันนี้นะฮะบอกเลยว่าทุนมาเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยนะครับนะห้าร้อยเลยนะครับเอาทุนมาห้าร้อยนะ ลุยนะวัดดวงนะฮะ เออของจริงอยู่แล้วนะ ไปเลยครับเจ็ดฟรีนะฮะสติ๊กกี้วายนะครับผมท่านผู้ชมท่านนะฮะ ลุยครับผมแล้ว โอเคคูณสองมาหนึ่งแล้วนะ คูณสองมาหนึ่งแล้วคูณสองตัวที่สองมายังไงได้ลุ้นเปล่านะครับรอบนี้เอาแล้วนะฮะเข้าตัวที่สามแล้วด้วยนะครับผมมีลุ้นนะเหลือแค่สี่ฟรี เอาแล้วนะครับนะเอาแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมา มาดีครับผมเก้าสิบหกบาท คูณสามตัวแล้วตัวที่สี่มาด้วยโอ้โหดอกนี้จังๆดอกนี้จังๆสวย โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ ก็มาดีครับท่านผู้ชมนะฮะแล้วดอกนี้ว่าไงครับผมท่านผู้ชมโบบากันไปอีกรอบนะครับผมนะเพื่อนๆนะฮะซุปเปอร์ไปเลยนะครับผมนะ มาไหลปุยนะฮะไหลปุยท่านผู้ชมนะฮะไปเท่าไหร่แล้วร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่โอ้โห ถึงสองร้อยเป้า ร้อยเจ็ด ร้อยแปดโอ้โหไปยาวๆเลยไหลยาวไอ้เพื่อนไหลยาวนะฮะยาวแน่นอน ยาวแน่นอนสองสี่ โอ้สองหกแล้วสองเจ็ดสามร้อยสามร้อยต้องมาโอ้โหสองแปดแปดโอ้โห สองร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับผมนะรอบนี้ว่ายังไงครับผมนะยังเหลืออีกหนึ่งรอบนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ อ้าวทำไมมันตึงอย่างนี้นะฮะ The Dog House นะครับผมท่านผู้ชมนะใครที่สนใจอยากเราอยากตามก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วคูณสามลงมาด้วยเนี่ยฮะท่านผู้ชม ดอกนี้รางวัลใหญ่ไปเลยดิครับรออะไรท่านผู้ชมนะครับนะกินเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหบัตเตอร์ฟักเกินไปหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะฮะ ดอกนี้มาเลยเต็มๆนะท่านผู้ชมนะครับผมนะบอกไว้เลยตรงนี้นะครับเออสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมนะดอกแรกได้มาพันสองครับผม พันสองร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ โอ้โหโคตรโหด ซื้อไม้เดียวเองนะท่านผู้ชม ไม้ห้าร้อยด้วยเบ็ดห้า จ่ายมาพันสอง ไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่านะครับแต่รอบนี้ผมจะซื้อไป หนึ่งร้อยพอนะท่านผู้ชมนะซื้อไปหนึ่งร้อยพอนะครับผมเอาดิมาดิท่านผู้ชม ยังไงครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ รอบนี้เอาสิบห้าฟรีแล้วกันนะครับผมนะ เออลุยเลยแล้วกันนะครับผม เปิดแรกมาก่อนเลยคูณสามคูณสองโอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะฮะ บอกเลยว่าสิบห้าฟรีนี้นะฮะตัว Y จะไม่ล็อกนะฮะเหมือน Sticky Y นะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมนะเท่าไหร่แต่ไม่แน่ใจว่าจะบวกเยอะหรือเปล่านะเพราะว่า bet หนึ่งบาทนะครับก็อย่างที่ว่าแหละนะฮะ bet หนึ่งบาทมันก็จะจ่ายแบบว่าจ่ายน้อยนะฮะท่านผู้ชมนะ มันก็ได้ตามอัตรา bet นะครับผมท่านผู้ชมยิ่ง bet หนักก็จ่ายเยอะนะครับผม เหลือเก้าฟรีแล้ว โอ้โหหวายสามตัว แม่งจ่ายนิดเดียว เพิ่งได้มาแค่ห้าบาทเองนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าจบคลิปอ่าแต่ไม่ใช่แต่ถ้าจบฟรีเกมนี้นะครับผมนะก็พอเลยแล้วกันนะขออนุญาตจบคลิปเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าเราได้กำไรแล้วเราก็ถอนดีครับผมนะรออะไรท่านผู้ชมนะฮะ สายตัวน้อยอย่างเรานะครับผมท่านผู้ชม <laughs> สายตัวน้อยอย่างเรานะครับผมนะกำไรหกเจ็ดร้อยก็ถือว่าเยอะแล้วนะ นั่นแหละเพื่อนสวยเหลือสามฟรีกูบวกมาเก้าบาทจริงเหรอ บวกมาเก้าบาทจริงๆเหรอเพื่อน โอ้โหหนึ่งฟรีสุดท้ายยังไงเพื่อนโอ้โห สิบบาทไอ้เหี้ยซื้อไปหนึ่งร้อย จ่ายเยอะจัดท่านผู้ชมนะ ได้มาทั้งหมดสิบจุดเจ็ดสิบสตางค์นะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหฟรีเกมรอบนี้หนักมากๆเลยนะครับผมนะ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอเลยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมท่านนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลย